สวัสดีค่ะ วันนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูพอร์ตของ ไม้เมล็ดนะคะ ขนาดเล็กที่มุมเกษตรเอาเขาออกมาจากถุงนะคะ แล้วก็ไม่มีเวลาแยกนะคะ ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการจัดการนะคะ เกี่ยวกับการรดน้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะรดน้ำเขาบ่อยๆก็ได้นะ อย่างถ้าเราเอาออกมาข้างนอกนี้เนี่ย ถ้าสภาพอากาศอย่างช่วงนี้นะคะ ถ้าเรารดน้ำสองวันครั้งได้ก็จะดีนะคะ แต่ว่ามุมเกษตรเนี่ยไม่ได้รดน้ำให้เขาเป็น น่าจะเป็น สี่ห้าวันแล้วนะ เป็นอาทิตย์เลยแหละ เพราะว่าช่วงหลังปีใหม่เนี่ย มุมเกษตรไม่ค่อยมีเวลามาดูแล แคคตัสนะคะ ไม่มีเวลามาใส่ใจนะคะ เพราะฉะนั้นดินเขาจะแห้งมากนะคะ แห้งมากอย่างบาง บางพอร์ตเนี่ยเขาก็จะแตกและแหงเลยนะคะ เดี๋ยวนะ โฟกัสนิดนึง อ่ะ เนี่ย อย่างบางพอร์ตเนี่ยเขาจะแห้งแตกและแหงแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราลดน้ำนะคะ อาจจะไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะใช้วิธีการแช่น้ำนะคะ แช่เขาเอาไว้เลยนะคะ ให้เขาค่อยๆดูดน้ำขึ้นมาให้ชื้นจนทั่วนะคะ เพราะว่ากระถางพวกนี้เนี่ยจะเป็นกระถางที่มุมเกษตรเจาะรูเขาข้างล่างนะคะ เขาจะมีรูระบายน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีการแช่น้ำนะคะ ให้เขาดูดค่อยๆดูดน้ำขึ้นมาในขณะที่เราไม่มีเวลามาดูแลเขานะคะ ก็เราก็แช่น้ำเขาทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วเขาค่อยๆดูดน้ำไป เราก็ไปทำงานอย่างอื่นได้นะคะ นี่เป็นเมมชูแมนนะคะ ที่มุมเกษตร เอ่อ แยกเขามาคือจับแยกหมดแล้วแหละ ก็คือเอาต้นเล็กๆไปแยก แต่ว่าต้นใหญ่เนี่ยว่าจะแยกไว้อีกพอร์ตหนึ่งก็คือไม่มีเวลามาทำนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะยังค้างแบบนี้นะคะ ดินแห้งหมดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็น เห็นไหมคะ เดี๋ยวนะ ไม่ยอมโฟกัสให้เลยนะคะ อืม แห้งแตกและแหงหมดเป็นผงๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมุมเกษตรจะใช้ ถ้าเราลดน้ำก็ได้ แต่ถ้าเราลดน้ำปุ๊บเนี่ยก็คือบางทีเขาอาจจะชื้นแค่ด้านบนนะคะ มุมเกษตรก็จะใช้วิธีการเอาน้ำใส่กะละมังแบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้แล้วมุมเกษตรก็จับเขาโยนไปแช่เลยนะคะ แบบนี้เลยนะ มีสารพัดอย่างเลยนะคะ มุมเกษตรว่าจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เอ่อ การดูต้นอ่อนของของแคคตัสนะคะ ว่าต้นอ่อน ต้น ต้นเล็กๆต้นนี้เนี่ยเป็นสายพันธุ์อะไรนะคะ แต่ว่ายังไม่มีเวลามาทำเลยนะคะ ก็ เดี๋ยวจะหาโอกาสมาทำแล้วกันนะคะ นี้เป็นมาตูกาน่านะคะ ซึ่งอาจจะแบบไม่มีเวลาให้เพื่อนๆได้ดูรายละเอียดอย่างชัดเจนนะคะ ก็ จะหาโอกาสมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูในโอกาสต่อไปเนาะ สำหรับ วิธีการสังเกตนะคะว่า เอ่อ พอร์ตไหนเป็นเมล็ดอะไรนะคะ บางทีมุมเกษตรทำ แท็กเขาหายนะคะ ก็ต้องรอให้เขาโตถึงจะรู้ว่าเขาเป็น สายพันธุ์อะไรเหมือนกันนะคะ บางทีเนี่ยเขาก็คล้ายๆกันเนาะ ตอนที่เขายังเล็กอยู่เนี่ยเขาก็จะมีลักษณะที่คล้ายๆกันนะคะ เราก็อาจจะแยกไม่ออกนะคะ เนี่ยมุมเกษตรก็จะจับเขาแช่ไว้แบบนี้เลยนะคะ ในขณะที่เขาแช่อยู่เราก็ไปทำงานอย่างอื่นนะคะ แล้วพอ พอเขาชื้นจนทั่วแล้วเนี่ยเราค่อยมาเก็บเขาขึ้นชั้นนะคะ บางทีเนี่ยมุมเกษตรก็ปล่อยเขาไว้ข้ามคืนเลยนะ อ่า พอนี้จมเลยนะคะ พอเขาได้น้ำแล้วเขาก็จะจมเลย แต่ถ้าถึงว่าเขาจะจมแบบนี้แต่พูดถึงว่าดินเขาอมความชื้นทั่วหรือยังยังนะคะ เขายัง เขายังชื้นไม่ทั่วนะคะ ก็คือเขาก็คือแบบ เออ เหมือนกับว่าเขาแห้งเกินไปนะคะ ถ้าเราลดแค่ผ่านๆเนี่ยเขาชื้นไม่ทั่วแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการแช่แบบนี้เลยนะคะ แช่เขาไว้แล้วเราก็ไปทำงานอย่างอื่นนะคะ สักชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะ ไม่อย่างนั้นก็ ข้ามคืนไปเลยก็ได้ในกรณีที่แห้งมากๆนะคะ พอร์ตนี้เป็นพอร์ตของฮามาโตะนะคะ ชอบมี กบหรือว่ามีอะไรไม่รู้อะมา มา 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 มาเขาเรียกว่ามาขุดคุยอะนะ มาขุดคุยไม่รู้ว่าเป็น เป็นกบหรือว่าเป็นอึ่งอ่างอะไรก็ไม่รู้นะคะ ชอบมาขุดคุยดินนะคะ โอเค เราก็จับเขาให้เต็มกระมังแบบนี้ไปเลยนะ จากนั้นเราก็ปล่อยเขาทิ้งไว้แบบนี้แหละ อย่างน้อยก็สัก ชั่วโมง สองชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ เอ่อ แช่ไว้ตอนกลางคืนนะคะ ก็แช่ไว้ทั้งคืนเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะ แต่ว่าเราต้องแบบอย่าแช่เขา ข้ามวันหลายๆวัน เพราะว่าไม่อย่างนั้นนี่คือบางทีเขาก็อาจโคนเขาอาจจะเน่าได้นะคะ อย่างน้อยก็คืนเดียว อย่างมากสุดก็แค่คืนเดียวนะคะ หรือว่าถ้าเป็น เอ่อ เรามีเวลาก็ชั่วโมง ชั่วโมง ชั่วโมงนึงก็พอ ชั่วโมง สองสาม ชั่วโมงก็พอนะคะ ก็ให้เขาอม อมน้ำนะคะ ให้แบบ ชื้นทั่วๆทุกเม็ดดินนะคะ แล้วเราก็เอาออกมานะคะ เราก็เอาออกมาวางที่ชั้นนะคะ เขามีรูระบายน้ำอยู่แล้ว เขาก็จะค่อยๆระบายน้ำออกไปนะคะ แล้วก็เขาจะแบบ ชื้นทั่วถึงนะคะ นี่เป็นวิธีที่มุมเกษตรใช้เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะ มีเวลานะคะ เอ่อ เมล็ดที่เราเพาะไว้เนี่ย เราเอาออกจากพอร์ตเนี่ย เราก็ควรจะรดน้ำให้เขาชื้นอยู่ตลอด คือไม่ ไม่ถึงกับว่าแฉะนะคะ แต่ว่าคือให้อย่างน้อย สอง สองวันครั้งนะคะ ให้ ให้ความชื้นเขาอย่า เขาเรียกว่าอย่าให้ดินแห้งนะคะ เพราะว่าถ้าดินแห้งเนี่ยเขาจะชะงักการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็บางทีถ้าแห้งเกินไปเนี่ยเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็ตายไปเลยนะคะ อย่างมุมเกษตรเนี่ยบางทีลืมดูนะคะ อย่างมีบางพอร์ตที่เวลาที่ มุมเกษตรเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็เอ่อเขาคือไอ้สกอตเทปที่ปิดปากถุงอะเขาหลุดไปนะคะ แล้วเราไม่เห็นก็คือพอเขาแห้งมากๆเขาก็จะเหี่ยว แล้วก็เขาก็จะแบบตายไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนิดนึงเนาะสำหรับเมล็ดที่เราเอาออกจาก เอ่อพอร์ตเมล็ดที่เราเอาออกจากจากถุงนะคะ เราต้องใส่ใจในเรื่องของความชื้นให้มากๆนะคะ วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดู แค่นี้ก่อนเนาะสำหรับวิธีการจัดการไม้เมล็ดที่ดินเขาแห้งจนเกินไปนะคะ ที่สวนของมุมเกษตรใช้เนาะยังไงเพื่อนๆถ้ามีเทคนิคดีๆนะคะ มีประสบการณ์ดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะ นี่ก็เป็นวิธีที่มุมเกษตร คิดขึ้นมาแล้วก็ใช้เองที่สวนนะคะ ไม่รู้ว่าเอ่อมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงเหมือนกันนะคะ แต่ก็ใช้วิธีนี้มาโดยตลอดเนาะ ถ้าเพื่อนๆมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ